หากจะพูดถึงอันดับหนึ่งในเรื่องของความเร็ว ความไว แล้วก็ความที่มันง่ายกว่าธนาคารทั่วไปแล้วก็ เรื่องนี้เขาให้ความสำคัญมากนะ ใครที่ชอบความรวดเร็วกว่าธนาคารทั่วไป ตัวนี้จะค่อนข้างจะให้คุณได้เยอะกว่า สิ่งที่คุณต้องการเนี่ย คุณเลือกเป็นเงินกู้ที่เป็นตัวเลือกอย่างธนาคารมันก็จะเป็นแบบเดิม ลองหาอะไรทำใหม่ๆ รูปแบบใหม่ที่มันเหนือกว่ากันบ้าง พามารู้จักกับสินเชื่อ เอ็ม บี เค จี ซึ่งหลายคนก็คงจะยังไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่ แต่ที่นี่เนี่ยเขาจะมีสินเชื่อทางเลือกนะ และเขาเองก็เปิดมานานมากเกินกว่า สิบ ปีแล้วด้วย เพียงแต่ว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้มีสาขาอื่นที่ไหน เขาจะรับบริการเฉพาะออนไลน์ ในส่วนนี้ เอ็ม บี เค จี นะ น่าจะเหมาะกับคนที่อยากจะขอสินเชื่อกับเขาเนี่ย เขาจะให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกมีความสุข ยังไงรู้ไหม เพราะสินเชื่อ เอ็ม บี เค จี เขาก็คือสินเชื่อ Asset Finance นั่นแหละ ฉะนั้นใครก็ตามนะที่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจทุกรูปแบบเลยเนี่ย หรือแม้แต่คุณจะเป็นเจ้าของที่ดินเปล่านะ แล้วคุณอยากจะลงทุนในพื้นที่อยากจะหมุนเวียนธุรกิจกิจการของคุณ รวมถึงจะรีไฟแนนซ์ก็สามารถทำได้ ที่นี่ค่อนข้างเหนือกว่าธนาคาร เพราะเป็นหนึ่งทางเลือกซึ่งเขาจะให้เงินคุณเนี่ยได้เยอะ ในอัตราดอกเบี้ยที่มันถูก และก็ทำได้ง่ายกว่าธนาคารด้วย การที่เขาให้อะไรได้เยอะกว่าธนาคารเนี่ย หมายรวมถึงเงินก็ให้เยอะด้วยนะ ไม่เช็คเครดิตบูโรด้วย ฉะนั้นก็น่าจะเหมาะนะกับคนที่มีสินทรัพย์นั่นแหละ อย่างเช่นโฉนดที่ดินเปล่า ซึ่งอยู่ในเขตกรุงเทพ อยู่ตามหัวเมืองใหญ่ต่างๆ หรือว่าจะเป็นหัวเมืองรองก็ได้ แหล่งท่องเที่ยวหลักก็ดีนะ มาขอสินเชื่อด่วนๆกับ เอ็ม บี เค จี ได้สบาย หลักๆแล้วเนี่ยเขาจะให้วงเงินสูงสุดเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินนะ แล้วก็ให้กู้ได้นานตั้งแต่หนึ่งปีจนถึงสามปีเลย ดอกเบี้ยก็จะคิดที่ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วก็สามารถจะชำระล่วงหน้าได้ครั้งละ สิบสอง เดือนด้วย ทีนี้เขาจะมีการคิดค่าธรรมเนียมการกู้นะ อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้ จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะ เป็นค่าธรรมเนียมอื่นๆ อย่างเช่น วงเงินที่คุณยังไม่เบิกเนี่ย จะคิด สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินกู้ที่คุณชำระก่อนกำหนดเวลาเนี่ย ก็คิดอีก สองเปอร์เซ็นต์ และจะมีค่าผิดนัดด้วย อันนี้จะคิดเยอะหน่อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ทีนี้ในส่วนพื้นที่หลักๆที่เขาจะปล่อยสินเชื่อให้คุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในพื้นที่เขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลก็มาได้ จะเป็นหัวเมืองใหญ่ๆทางเศรษฐกิจก็ดีนะ อย่างเช่นอยู่ชลบุรีระยอง นครราชสีมา ขอนแก่นอุดรแล้วก็อุบลราชธานีก็ได้ หรือจะเป็นหัวเมืองท่องเที่ยวต่างๆ ที่เขารับได้ก็คือเชียงใหม่ พัทยา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ ฉะนั้นการขอกู้เนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยนะ คุณก็เพียงส่งโฉนดที่ดิน ภาพถ่ายที่ดินแล้วก็แผนที่ตั้งที่ดินเนี่ยมาให้เขาประเมินเบื้องต้นซะก่อน จากนั้นนะคุณก็รอเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาแจ้งผลให้ทราบ คุณก็ตกลงนะถ้าเกิดว่าจะรับสินเชื่อนั้นเนี่ยก็ส่งเอกสารขึ้นมา โดยขั้นตอนนี้ก็จะมีการชำระค่าประเมินให้กับบริษัทประเมินอิสระด้วย พอเจ้าหน้าที่เนี่ยเขารับเอกสารการสมัครของคุณครบถ้วนแล้ว เขาก็จะแจ้งผลการอนุมัติอีกทีนะ ประมาณ ห้าถึงสิบ วันทำการ ซึ่งมันเหมือนจะนานใช่ไหม แต่มันไวกว่าธนาคารนะ ธนาคารเนี่ยรอกันเป็นเดือน ถามว่าคุ้มไหม คุ้มนะ วงเงินก็ใหญ่มากด้วย จากนั้นเนี่ยคุณสามารถจะเบิกเงินใช้กันได้นะ ภายใน ห้า วันทำการ ก่อนการยื่นเรื่องเนี่ยก็ควรจะทำความเข้าใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนะ อาจจะแอดไลน์ไปที่ เอ็ม บี เค จี หรือไม่ก็ Facebook ของ เอ็ม บี เค จี ซึ่งในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะสมัครหรือว่าตัดสินใจได้แล้วเนี่ย สามารถจะสมัครออนไลน์ได้ เข้าไปที่เว็บไซต์ เอ็ม บี เค จี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือไม่ก็พูดคุยสอบถามก่อนได้ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด